สัปดาห์ที่สอง วันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตารางเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี สัปดาห์ที่สอง วันที่แปด ถึงวันที่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บัญชีคำพื้นฐานอนุบาล ชุดที่สอง คำที่หนึ่ง เห็น สะกดว่า หอ เอะ นอ เห็น เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ หอ เอะ นอ เห็น คำที่สอง จาน สะกดว่า จอ อา นอ จาน เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ จอ อา นอ จาน คำที่สาม อยู่ สะกดว่า อ ยอ อู ยู ไม้เอก อยู่ เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ อ ยอ อู ยู ไม้เอก อยู่ คำที่สี่ ไข่ สะกดว่า ขอ ไอ ไข ไม้เอก ไข่ เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ขอ ไอ ไข ไม้เอก ไข่ คำที่ห้า พี่ สะกดว่า พอ อี พี ไม้เอก พี่ เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ พอ อี พี ไม้เอก พี่ เมื่อเด็กๆอ่านคำพื้นฐานครบทั้งห้าคำแล้ว ให้เด็กๆเขียนคำพื้นฐานจำนวนห้าคำ ลงในสมุดฝึกเขียนคำพื้นฐานด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูปัดนะคะ คุณครูสุภตาแสงจักไกรค่ะ วันนี้สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยลอยกระทงนะคะ มาดูตารางเรียนประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนกันเลยค่ะ เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านและเขียนบัญชีคำพื้นฐานชุดที่สอง วันนี้เราเขียนทั้งหมด ห้า คำนะคะ มีคำว่าเห็น จาน อยู่ ไข่ พี่ค่ะ คุณครูอยากให้เด็กๆฝึกเขียนบัญชีคำพื้นฐานอนุบาลทั้งหมด ห้า คำ อยากให้เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดลงไปในเล่มนี้นะคะ จากนั้นเรามาดูแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ หน้าที่เจ็ด วันนี้มีแค่หน้าเดียวนะคะ เด็กๆ อ่ะมาดูหน้านี้กันเลยค่ะ แบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ หน้าที่เจ็ด วันนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็เขียนพยัญชนะและสระจากชื่อของตัวเองค่ะ มาดูกันเลยนะคะ บรรทัดนี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนชื่อตัวเอง ตัวเองชื่ออะไร เด็กหญิงอะไร เด็กชายอะไรนะคะ เขียนไปนะคะ จากนั้นมาดูนามสกุล นามสกุลของนักเรียน นามสกุลอะไรนะคะ อยากให้เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ จากนั้นมาดูช่องนี้ค่ะ ชื่อของนักเรียนมีพยัญชนะอะไรบ้างนะคะ ใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ มาดูช่องล่างช่องสุดท้ายนะคะ นามสกุลของนักเรียนมีสระอะไรบ้าง นักเรียนดูดีๆนะคะ ชื่อให้เขียนพยัญชนะค่ะ ว่ามีพยัญชนะอะไรนะคะ นามสกุลให้เขียนสระ นามสกุลของนักเรียนมีสระอะไรบ้างนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ทำภาษาไทยเล่มนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดู แบบฝึกทักษะทั้งสามวิชาที่คุณครูปัดให้ไปนะคะ ทำถึงไหนกันแล้วนะคะ ให้นักเรียนหาเวลาว่างในการทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกทักษะทั้งสามวิชา ทั้งภาษาไทยนะคะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมี คณิตศาสตร์อีกเล่มหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีสารสัมพันธ์ระหว่างบ้านกับผู้ปกครองนะคะ เป็นหน่วยวันลอยกระทงนะคะ ให้นักเรียนหาเวลาว่างในการทำแบบฝึกหัดนะคะ อยากให้นักเรียนทำให้ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด แล้วก็อยากให้นักเรียนตั้งใจระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วคุณครูก็จะรบกวนผู้ปกครองนะคะ รบกวนผู้ปกครองถ่ายรูปนะคะ หรือว่าจะอัดคลิปวิดีโอในการอ่านบัญชีคำพื้นฐานอนุบาลมาให้คุณครูดูด้วยก็จะดีมากๆเลยนะคะ คุณครูจะได้เห็นพัฒนาการน้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ตารางเรียนประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนก็จะมีแบบฝึกหัดแค่หนึ่งหน้า อยากให้นักเรียนตั้งใจทำแล้วก็หาเวลาว่างในการฝึกทักษะต่างๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ